ท่านผู้ชมทางบ้านผู้ป่วยทุกท่านครับสมองคนเราเนี่ยสามารถที่จะทนในสภาพที่ขาดออกซิเจนได้ไม่นานครับมีงานวิจัยหลายอย่างบอกว่าถ้าสมองคนเราขาดออกซิเจนเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นสมองเราก็จะอาจจะหยุดทำงานไปตลอดชีวิต โรคอัมพาตเช่นเดียวกันครับทุกๆหนึ่งนาทีที่สมองขาดเลือดไปนะครับมีงานวิจัยบอกเลยครับว่าจะมีนิวรอนเป็นเซลล์สมองเนี่ยตายไป หนึ่งจุดเก้า ล้านนิวรอนหรือ หนึ่งจุดเก้า ล้านเซลล์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแสดงถึงทำให้เราสมองเราเนี่ยความจำถดถอยหรือว่าแก่ลงไปสามสัปดาห์หรือประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนนั่นเองนั่นแปลว่าถ้าสมมุติว่ากว่าทุกท่านจะมาโรงพยาบาลถ้าเราหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกไปแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกว่าจะมาถึงโรงพยาบาลนั่นแปลว่าเราจะมีความจำถดถอยหรือแก่ลงไปเกือบเกือบห้าปีเลยครับจะทำอย่างไรเพื่อจะป้องกันไม่ให้เป็นโรคนี้นะครับเนาะถ้าไม่อยากเป็นอัมพาตต้องทำสามสิ่งนี้ครับข้อหนึ่งครับต้องเลิกสูบบุหรี่ครับบุหรี่ทุกประเภททุกอย่างที่มีการสูบเข้าไปในร่างกายไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มวนเองบุหรี่ แอล เอ็ม ซิก้านะครับทุกอย่างที่ล้วนเป็นบุหรี่ทั้งนั้นนะครับในบุหรี่เนี่ยจะมีสารพิษบางอย่างทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าหลอดเลือดอุดตันได้ง่ายขึ้นเมื่อหลอดเลือดอุดตันง่ายขึ้นนะครับก็จะไปอุดตันตามอวัยวะต่างๆที่มีหลอดเลือดไปเลี้ยงดังนั้นเนี่ยบุหรี่ถึงแม้ว่าเราจะสูบแค่วันละ หนึ่งถึงสอง มวนเท่านั้นแต่ว่าเราสูบต่อเนื่องกันมายาวนานเป็นห้าปีสิบปีมันก็จะมีโอกาสทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตันได้ง่ายขึ้นแม้ว่าเราเลิกบุหรี่แล้ววันนี้ภายในห้าปีหลังจากเราเลิกบุหรี่ก็ยังมีความเสี่ยงต่อโรคอัมพาตอยู่แต่สารพิษจากบุหรี่นั้นจะสะสมไปเรื่อยๆสิ่งที่สองที่ต้องทำนะครับต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างครับปัจจัยเสี่ยงในโรคอัมพาตนะครับเช่นนะครับโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนนะครับ สามถึงสี่ อย่างนี้ล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคอัมพาตทั้งสิ้นนะครับความดันโลหิตสูงส่วนมากก็เกิดจากกรรมพันธุ์ตั้งก็เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมนะครับเนาะซึ่งลักษณะของความดันโลหิตสูงที่ทำให้คุมไม่ดีเนี่ยก็มักจะเกิดจากรับประทานอาหารเค็มนะครับไขมันโลหิตสูงนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคอัมพาตได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะไขมันโลหิตสูงที่เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมเช่นนะครับเนาะของทอดนะครับที่รับประทานด้วยน้ำมันที่ทอดแล้วเกินสองครั้งขึ้นไปโรคเบาหวานครับโรคเบาหวานเนี่ยเป็นอะไรที่มันระยะยาวมากๆเพราะว่าเบาหวานเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบว่ามันเป็นพิษเป็นภัยที่เงียบมากเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเราเป็นอัมพาตแล้วเราก็เจาะเลือดแล้วเราก็พบว่าเป็นเบาหวานถ้าเรารู้ก่อนว่าเราเป็นเบาหวานแล้วเราก็รักษาเขารักษาเบาหวานให้ดีควบคุมอาหารงดอาหารของหวานแต่น้อยลงนะครับเนาะก็จะทำให้ไม่เกิดโรคอัมพาตเกิดขึ้นนะครับเนาะการเช็คร่างกายประจำปีนะครับทุกทุกปีละครั้ง หรือหกเดือนครั้งหรือสี่เดือนครั้งนะครับก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ควรทำเพื่อรู้ปัจจัยเสี่ยงก่อนรักษาก่อนป้องกันอัมพาตได้และข้อสุดท้ายครับข้อสามข้อสามเราต้องปรับพฤติกรรมสุขภาพของเราที่ไม่เหมาะสมนั้นให้มันเหมาะสมทำอย่างไรบ้างล่ะ อันดับแรกเลยครับเหล้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทเนี่ยต้องแนะนำให้งดครับเพราะเหล้าเบียร์บุหรี่วิสกี้ไวน์บรั่นดีทุกอย่างที่เรารับประทานเข้าไปล้วนทำให้เกิดร่างกายมีอนุมูลอิสระและทำให้เกิดนะครับร่างกายเราแก่ลงสมองเกิดสมองเสื่อมมากขึ้นต่อมาเลยครับการออกกำลังกายครับออกกำลังกายอย่างไรที่จะเหมาะสมนะครับทำให้หัวใจเต้นดีสูบฉีดโลหิตดีป้องกันโรคอัมพาตและลดไขมันในร่างกายได้ด้วยนะครับการออกกำลังกายที่ดีนะครับเนาะออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยสุดวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับนี่คือการออกกำลังกายที่เหมาะสมรู้เร็วรู้ทันป้องกันอัมพาตครับกับผมนายแพทย์ฐานุช ถมังรักษัตริย์อายุรแพทย์สาขาประสาทวิทยา
ความรู้ทางการแพทย์นี้ที่เป็นประโยชน์ทางด้านสมองนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ และติดตามได้ที่เพจอาจารย์นายแพทย์ฐานุชหมอสมอง ตามด้านล่างนี้เลยครับ